สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้ มาช้านิดนึงนะฮะแล้วก็ทิ้งช่วงหลายวันแล้วนะฮะทิ้งช่วงหลายวันแล้วเนื่องจาก ติดภารกิจหลายที่นะครับผมทั้งพาคุณแม่ไปหาหมอนะครับผมอะไรที่ผมยังติดค้างใครนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวเคลียร์จัดการให้นะครับผมนะ ช่วงนี้อาจจะยุ่งยากสักนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งจะ หย่อนเครื่องถึง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ ก็เลือกจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับผมมีงานประกวด5งานนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงพระทีละองค์นะฮะอันนี้ก็เป็นพระที่ผม ขอแบ่งพรรคพวกกันมานะครับผมแล้วก็เอามา ถ่ายทอดนะฮะลงใน YouTube ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูกันไปทีละองค์นะฮะอันนี้นะฮะ อันนี้ อาจจะช้าสักนิดนึงนะพี่นะอันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะอันนี้ก็คือเป็นห้วยเข็นคือจริงๆแล้วผมลืมขาตั้งกล้องนะครับวันนี้ขออภัยจริงๆนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ อันนี้นะพี่นะ แต่ผมจับไม่ถนัดนะ ห้วยเขนนะฮะอันนี้ห้วยเขน ให้ดูเลยนะพี่นะให้ดูเลยดูง่ายนะฮะองค์นี้ดูง่ายเลย นะแชมป์ที่ไหนอะแชมป์ที่ หันคาชัยนาทนะอันนี้นะอันนี้แชมป์ที่หันคาชัยนาท ลึกหน้าใหญ่นะพี่นะเอกลักษณ์ชัดเจนนะพี่นะดูง่ายนะครับผมดูง่ายดูง่าย นะ ดูง่ายแล้วก็สวยด้วยนะ แต่ผมขอลองขออนุญาตนั่นกล้องนะพอดีผมใช้ แก้วในโรงแรมนะพอดีเมื่อเช้านี้ผมว่าผมจับ ที่ แท่นไลฟ์สดแล้วเอามาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ไม่เห็นมีมานะฮะ ดูนะฮะพระดูง่ายนะครับพี่ แชมป์อย่างนี้นะ ของไม่อายใครแน่นอนนะฮะจอบเล็กวัดห้วยเขนปี2456นะพี่นะพระ แท้ๆนี่หายากนะพี่นะอันนี้ก็เป็นห้วยเขนอีกหนึ่งองค์นะพี่นะใครครอบครองบางคลานไม่ทันไม่ได้นะ ห้วยเขนเลยนะอย่างเงี้ยดูง่ายนะฮะ อย่างเงี้ยดูง่าย นะหน้าหนู ดูโคตรง่ายเลยนะพี่นะไม่ใช่ว่าดูง่ายอย่างเดียวนะดูโคตรง่ายนะหน้าหนูพิมพ์ใหญ่นะตาเตอนะ เดี๋ยว ผมดูนิดนึง ตา ปากนะมาครบนะหลุมนี่คือไม่ต้องไปใส่ใจนะพี่นะหลุมเนี่ยเป็นหลุมกันหล่อโบราณนะมีหลุมมีบ่อเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ ดูง่ายนะพี่นะพระฟอร์มนี้นะดูง่ายจัดเลยนะอยู่ในมือเซียนใหญ่หลายหมื่นนะครับพี่นะอันนี้แบ่งปันกันเลยนะแบ่งปันกันเลย นะฮะองค์นี้อาจจะ ราคาแรงกว่านิดหน่อยนะตรงที่ผม องค์เนี้ยนะผมเอาเลยเนี่ยเอาไวๆเลยองค์เนี้ย เอา 9,000 นะพี่นะองค์นี้เอาไวๆเลยเอา 9,000 นะฮะ ใครชอบสนใจหรือทักทายได้นะพี่นะพระดูง่ายนะพี่นะแล้วหายากมากนะ หายากที่สุดแล้วนะหน้าหนูเนี่ยหายากเลยพระเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะพี่นะดูง่าย อ่ะอันนี้ก็เป็น2482นะอันนี้เป็นปั๊มนะครับผมเป็นปั๊ม หลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะฮะ ก็โบแดงเหมือนกันนะอันนี้เป็นพิมพ์ A นะฮะเป็นพิมพ์ A นะฮะพิมพ์ A ให้ดูใกล้ๆนะอาจจะยุกยิกยุกยิกนิดนึงนะพี่นะเพราะว่า เกิดจากฐานรองผมไม่มีดูนะ คมนะสนิมน้ำมงน้ำหมากนะมีคมชัดนะ เส้นริ้วจีวรมาครบนะผมนะ มีจานนะฮะมีจาน อย่างนี้ก็แบ่งไม่แพงนะครับพี่นะแบ่งไม่แพงนะเอาไวๆนะครับวันนี้นะ เอาไวๆนะพอเป็นค่าน้ำมันนะพี่นะเดินทางมาวันนี้นะเอาไม่แพงนะพี่นะพระนี่ ถ้าอยู่ที่ผมแบ่งหมดเลยนะพี่นะแบ่งหมด อ่ะอันนี้ก็เป็น วัดอนง นะ วัดอนงเลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินนะมีจานทั้งลูกนะพี่นะ มีจานทั้งลูกเลี่ยมเงินเดิมนะเลี่ยมเงินเดิม ให้ดูนะฮะ สวยงามเลยนะองค์นี้นะสวยงามเลยพี่อาจจะเร็วนิดนึงนะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อกวยนะนี่แบ่งเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะพระรอดไหลยกหรืออะไรสักอย่างนะพระรอดไหลสุดหรืออะไรสักอย่างนะอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะเลี่ยมวินเทจเลยนะพี่นะเลี่ยม เก่ามาเลยนะ เนาะ ก็มีพระหลายองค์อันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้ไม่เข้าใจนะพี่นะอันนี้เขาเรียกตัวพอพาน ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่นะตัวพอพานเนี่ยไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไร ให้ดูนะ มือผมมันเข้าไม่ถึงติดแก้วนะผมเอาแก้วน้ำในโรงแรม มาเป็นที่ตั้งนะแล้วก็พอมีไอ้ที่เสียบ ดู GPS ในรถเอามาใช้นะฮะ นะฮะ อีกองค์นึงองค์นี้เก่าจัดเลยพี่นะอันนี้เป็นพระรอดนะพระรอดนะให้ดูใกล้ๆเลยให้ดูง่ายๆแบบนี้เลยนะ พระรอด เก่านะลานนะพี่นะลานนิดนึงนะแต่ไม่แตกนะพี่นะไม่แตกนะฮะดูนะ ไอ้แตกลานแต่ไม่หักไม่ซ่อมนะพี่นะไม่หักไม่ซ่อมคือไม่ได้หลุดออกจากกันนะโอ้ผมชัดดีเหมือนกันนี่เนาะ เมื่อกี้เราจับผิดหน่อยเพราะว่าผมจับพระด้วยมือซ้ายนะจริงๆผมต้องจับมือขวานะแต่เพราะว่าหรือว่าก็จับสององค์นะไอ้จับสองมือด้วยกันนะเพราะว่าที่จับมันไม่มีนะแต่ผมว่ามันน่าจะคมชัดอยู่นะ เนาะ องค์นี้ดูง่ายดีนะ อ่ะอีกองค์หนึ่ง มีหลายๆคนถามมาอันนี้เป็นปิดตาพุงป่องหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ เป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อผงนะ เดี๋ยวดูส่องแป๊บนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อผง นะเป็นเนื้อผง ขึ้นฝ้านะเนื้อผงจะขึ้นฝ้าแบบนี้นะพี่นะ โอ้โหได้ชัดเจนอยู่แต่เสียดายว่ามืออีกประคองมืออีกองค์มืออีกอันนึงประคองไม่ได้นะชนแก้ว นะ นี่เก่าๆเลี่ยมวินเทจนะดูนะข้างในนะ มีพี่คนนึงถามเขาไว้นะพี่นะ นานๆได้เจอนะพี่นะปิดตาพุงป่องอ่ะ แถมไปอีกหนึ่งองค์เลยก็คือ เต่าเนื้อตะกัว หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ เดี๋ยวให้ดูจานนะเดี๋ยวให้ดูจาน โอ้โหกล้องผมได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็พยายามจะเล่นบ่อยๆนะทิ้งไป2 วันแล้วนะ วันนี้คิดถึงครับอยากมีคลิปมาทักทายนะเพื่อนๆ เต่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่เป็นเต่าที่ อยู่ในยุคใกล้ๆหลวงพ่อเงินเลยนะอันนี้เป็นเขี้ยวนะพี่นะ เขี้ยวเก่านะเขี้ยวเก่าไม่ทราบสำนักนะฮะพี่เพราะว่าเก่าขนาดนี้แล้วผมไม่ทราบแล้วนะ เก่าอย่างนี้ผมไม่ทราบสำนักนะ แล้วก็ เรียนด้วยความ เคารพเลยว่า พอมันอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ผมดู ไม่ออกว่าเป็นเขี้ยวอะไรแต่ผมดูว่าเป็นเขี้ยวจริงนะ ผมดูว่าเป็นเขี้ยวจริงนะไม่ใช่เรซินไม่ใช่อะไรนะ อ่ะ โอ้จะล่นให้ได้เลยเอา อ่ะจอบใหญ่ หลวงพ่อเพชรนะจอบใหญ่หลวงพ่อเพชรหลัง หลุมนะเนื้อเหลืองอมเขียวนะหลังหลุมเนื้อ ลายมือนะโอ้องค์นี้เขียวดีจังเลยนะโอ้พระ หล่อโบราณสวยๆเลยนะพี่นะ ดู ผมอาจจะให้ระยะเวลาที่แคบหน่อยนะครับพี่นะพอดีว่ามันติดแก้วจริงๆนะผมดึงมืออีกข้างเนี้ยมาไม่ได้นะ พอมาปุ๊บมันชนแก้วไงพอมันชนแก้วมันก็สั่น นะอีกมือก็อาจจะประคองแก้วไว้ ขออภัยด้วยนะพี่นะใครดูคลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะ อ่ะ อีกองค์นึงเป็น เขาเรียกอะไร item เลย rare item ของอันนี้เลยนะ อ่ะบางคน ดูที่อื่นแล้วเขาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นชัดๆนะ ให้พี่ดูเส้นในแขนนะดูเส้นในแขนนะตรงกล้ามนะแล้วก็เส้นบนแขนเอาอะไรชี้ได้อ่ะ อันนี้ชี้นะ เส้นตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง ถ้าผมเหลือบไปกับแสงไฟอ่ะ นะ เนี่ย เส้นตรงเนี้ยเนี่ยตรงเงาปลายปากกาเนี่ยเห็นไหม จะมีเส้นอยู่ เห็นไหม เห็นนะผมเห็นนะนิดเดียวนะพี่นะนิดเดียวจริงๆนะหลวงพ่อกวยนะ หนุมานนะหลวงพ่อกวยหนุมานเหรียญนี้สวยเลยนะ เหรียญนี้สวยเลยนะ ให้ดูหน้าหลวงพ่อนะพี่นะจะได้ ตัดสินใจง่ายๆนะฮะจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะเม็ดตรงเม็ดตามาครบหมดนะพี่นะ ตำหนิทุกจุดมาหมดเลยนะฮะเพราะว่าตำหนิพวกนี้บางทีเราถ่ายรูปเนี้ยมันไม่ติดนะฮะ ดูเอานะฮะสวยกริบเลยนะอันนี้ของฝากจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะผมเมื่อวานไปเหมามานะฮะ แล้วก็เพิ่งจะมีเวลาได้เคลียร์งานนะ ก็เอามาให้สมาชิก FC ได้ชมกันนะครับผม ก็พระก็มีเนี่ยมี ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะก็พอได้แบ่งปันกันนะฮะพอได้แบ่งปันกัน10 นาทีเนาะพี่นะ10 นาทีนะอันนี้ก็ ให้ดูหลายๆแล้วให้ดูความคมชัดแล้วเนาะก็ใครสนใจพระชุดไหนก็ทักทายได้นะ0954560298นะครับผมเพชรพิจิตรยินดีรับสายนะครับวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ